กาแล็กซี่เป็นระบบของดาว เศษซากดาวก๊าซระหว่างดาวฝุ่นและมวลสารมืดที่เชื่อมเข้าด้วยกันด้วยแรงโน้มถ่วง พวกเราอาศัยอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ในที่ที่เราอาศัยอยู่นั้นมีดาวเฉลี่ยประมาณ 1-4 แสนล้านดวง ซึ่งระบบสุริยะของเราอยู่ในช่วงปลายๆหางของกาแล็กซี่ โดยใจกลางของกาแล็กซี่นั้นคือหลุมดำมหึมาอยู่ตรงกลาง กาแล็กซี่อาจมีขนาดเล็กหรือใหญ่แตกต่างกันไป โดยกาแล็กซี่ขนาดใหญ่อาจมีดาวฤกษ์เป็นสมาชิกถึงล้านล้านดวง หรือกาแล็กซี่ขนาดเล็กก็อาจมีดาวฤกษ์เป็นเพียงสมาชิกแค่เพียง 10 ล้านดวง เมื่อมีหลักฐานสำคัญสนับสนุนให้ทฤษฎีบิ๊กแบงเป็นที่ได้รับการยอมรับในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์จึงเชื่อว่ากาแล็กซี่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหลังจากเหตุการณ์บิ๊กแบงประมาณ 1,000 ล้านปี โดยเกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มแก๊สและฝุ่นต่างๆ วิวัฒนาการเป็นกลุ่มดวงดาว หรือกลายเป็นองค์ประกอบอื่นๆ ที่อยู่รวมกันได้อย่างเป็นระบบ กระทั่งกลายเป็นกาแล็กซี่ที่กินอาณาเขตมหาศาล และมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไป และเนื่องจากกาแล็กซี่มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน จึงสามารถแบ่งประเภทเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือกาแล็กซี่ปกติ เป็นกาแล็กซี่ที่มีรูปร่างสันฐานชัดเจน และกาแล็กซี่ที่ไม่มีรูปแบบ คือกาแล็กซี่ที่ไม่มีรูปร่างสันฐานชัดเจน โดยกาแล็กซี่ที่มีรูปร่างสันฐานชัดเจน ได้ถูกแบ่งออกเป็น 3 ประเภท 1. กาแล็กซี่รี เป็นกาแล็กซี่ที่มีสันฐานเป็นทรงรี มีการกระจายของแสงดาวฤกษ์อย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งกาแล็กซี่ 2. กาแล็กซี่กังหัน กาแล็กซี่ส่วนใหญ่ในจักรวาลนี้อยู่รูปแบบของกาแล็กซี่กังหัน รวมถึงกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราด้วย ลักษณะของกาแล็กซี่ประเภทนี้จะเป็นกระเปาะตรงกลาง ประกอบด้วยดวงดาวที่มีอายุมาก ส่วนด้านข้างมีลักษณะคล้ายจานแบน ประกอบไปด้วยฝุ่นละออง กลุ่มแก๊ส และดาวอายุน้อย ซึ่งส่วนนี้จะเป็นจุดที่เกิดโครงแขนของกาแล็กซี่ยื่นออกมาในลักษณะรัศมีกระจายไปรอบๆ สำหรับดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเรา อยู่บนแขนของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก รัศมีของกาแล็กซี่อยู่กันอย่างหลวมๆ กาแล็กซี่แบบกังหันนั้นยังสามารถแยกประเภทออกมาได้อีก 2 แบบ คือแบบมีคานและไม่มีคาน กาแล็กซี่กังหันแบบมีคานจะมีโครงสร้างคล้ายคานพาดผ่านกลางกาแล็กซี่ บริเวณคานนี้จะมีความสว่างของดาวฤกษ์และสสารอยู่ นักดาราศาสตร์พยายามศึกษาเพื่อจะเข้าใจถึงบทบาทของคานนี้ แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนัก 3. กาแล็กซี่เลน เป็นกาแล็กซี่ที่มีลักษณะก้ำกึ่ง ระหว่างกาแล็กซี่รี และกาแล็กซี่แบบกังหัน การกระจายตัวของดาวฤกษ์ไม่สม่ำเสมอ แต่มีการกระจุกหรือหนาแน่นตรงส่วนใจกลาง แต่ไม่มีส่วนแขนที่กระจายออก การกระจายของดาวฤกษ์เป็นลักษณะกระจายออกไปทุกทิศทุกทาง ล้อมรอบส่วนใจกลางลักษณะคล้ายจาน ต่อมาก็คือกาแล็กซี่ที่ไม่มีรูปแบบ กาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบ เป็นกาแล็กซี่ที่ไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจนเพียงพอ ที่จะบอกได้ว่ามันคือรูปกังหันหรือทรงรี และบางครั้งอาจจะแสดงโครงสร้างแบบคานให้เห็น ประกอบไปด้วยกลุ่มแก๊ส ฝุ่นละออง ดาวฤกษ์ ดาวนิวตรอน หลุมดำ และองค์ประกอบอื่นๆ ซึ่งหากมีขนาดเล็กก็จะอยู่ในกลุ่มของกาแล็กซี่แคระไร้รูปแบบ ตัวอย่างที่ดีที่สุดของกาแล็กซี่ลักษณะนี้ที่สามารถมองเห็นได้จากโลก ก็คือกาแล็กซี่แมกเจลเลนเล็ก หนึ่งในปรากฏการณ์ในห้วงอวกาศที่หลายคนสนอกสนใจเป็นพิเศษ ก็คือการชนกันของกาแล็กซี่ เนื่องจากมีข้อมูลว่าในอนาคตราวๆ 4-5 พันล้านปีข้างหน้า กาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราจะชนเข้ากับกาแล็กซี่เพื่อนบ้านอย่างแอนโดรเมดาจากแรงดึงดูดระหว่างกัน ภาพนี้เป็นภาพจริงจากกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลแสดงถึงการเริ่มการชนกันของ2กาแล็กซี่คือ NGC 2207 และ IC 2163 ในระยะห่าง 80 ล้านปีแสงจากเรา โดยในอีกประมาณ 500 ล้านปีจากนี้ ทั้งสองจะรวมตัวกันแบบสมบูรณ์ และจะกลายร่างรวมกัน เป็นกาแล็กซี่ใหญ่ รูปร่างแบบดาราจักรี ที่เรียกว่า Elliptical Galaxy หรืออาจจะเป็น Disk Galaxy ก็เป็นได้ ส่วนภาพนี้เป็นภาพของ NGC 4676 หรือ The Mice Galaxy เป็นผลจากการชนกันของ2กาแล็กซี่เมื่อนานมากว่า 300 ล้านปีที่แล้ว จากสภาพการชนกันจะเห็นหางซึ่งเป็นมวลของดาวฤกษ์ล้วนๆ ถูก Tilda Force ของการชนเหวี่ยงตัวออกไป แม้ว่ากาแล็กซี่แอนโดรเมดาและทางช้างเผือกของเรากำลังจะชนกัน แต่โอกาสที่ดาวแต่ละดวงภายในจะมาชนกันนั้นน้อยมากๆ สิ่งที่จะเปลี่ยนไปจริงๆ คือท้องฟ้าที่มองออกไปจากโลกของเรา ที่อยู่ของดวงดาวต่างๆ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน เราไม่ต้องห่วงว่าโลกของเราจะโดนผลกระทบจากการชนกันของกาแล็กซี่ เพราะในช่วงเวลานั้นอายุของดวงอาทิตย์ของเรากำลังจะเป็นเรดไจแอนท์พอสมควร แปลว่าในเวลานั้น โลกของเราก็เตรียมตัวโดนกับการโดนดวงอาทิตย์กลืนกิน ซึ่งวันนั้นก็คือจุดจบของโลกเช่นกัน โลกของเราใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์มานานแสนนาน และวันหนึ่งพลังของดวงอาทิตย์ ก็จะมาเอาโลกของเราไปอยู่ด้วยอย่างแน่นอน ถ้าชอบสาระความรู้เรื่องราวทุกอย่างทั้งในโลกและนอกโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Spicy Bright ด้วยนะคะ